สวัสดีค่ะแฟนๆรายการเส้นทางบันเทิงนะคะ วันนี้อยู่กับเจด้าและนักแสดงจากละครเรื่องแม่โขงค่ะ วันนี้พวกเรามาพิธีบวงสรวงนะคะ ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
เส้นทางบันเทิงพามาดูบรรยากาศพิธีบวงสรวงไหว้บูชาองค์พญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลของทีมละครแม่โขงที่วัดป่าคลอง สิบเอ็ด ค่ะ ผู้จัดผู้กำกับโอลิเวอร์บีเวอร์พร้อมด้วยนักแสดงมิกทองระยะเจด้าสรัญญาหมูภูสนะและทีมงานค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มทุกคนพร้อมใจมาด้วยความศรัทธาซึ่งงานนี้ช่อง เจ็ด HD ได้จัดเตรียมเครื่องไหว้บายศรีและอาหารมงคลชุดใหญ่เพื่อให้ทุกคนได้กราบไหว้ขอพรนอกจากนี้ยังได้เดินสักการะตามจุดต่างๆเพื่อขอพรให้ละครแม่โขงที่มีเนื้อหาความเกี่ยวข้องกับพญานาคโดยตรงให้แฟนๆชื่นชอบกระแสตอบรับดีส่วนเปรี้ยวทัศนียาและหลุยเฮสติดภารกิจไม่ได้มาร่วมด้วยแต่หนุ่มมิกก็ไม่ลืมที่จะโทรไปฝากบุญให้เพื่อนด้วยค่ะ
คุณหลุยเฮส
ทำไมฮะ
อะไรที่เป็นเรื่องสิริมงคลเรื่องอะไรดีๆอ่ะมันเหมือนมันเหมือนเขาจะเข้าไม่ถึงอ่ะ มันจะต้องมีอุปสรรคนะ
ใช่ครับ
ติดโน่นติดนี่
เออ ติดกองละครผมก็บอกให้หยุดถ่ายไปดิ
เนี่ยพอโทรปุ๊บไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณ
จะโทรไปเอาบุญไปฝากไงไม่มีสัญญาณ
ไม่มี นะอะไรที่เป็นเรื่องของ อ่า รู้ความรู้สึก อะไรดีๆสิ่งดีงาม
อะไรเรื่องดีๆไปไม่ถึงเขาเลย
ไม่ไม่ถึงเขาเป็นคนเหมือนเป็นคนไม่ เรื่องดีๆเหมือนแบบแอนตี้หรือเขาเรียกอะไรนะ คือแบบ
จะพูดว่าเขาเป็นคนบาปนะฮะ
ไม่ ได้มาคนบาปไม่เชิงผมว่าน่าจะมีอะไรสิงอยู่ในร่างคือมารนะ
ขนาด
โอ้โหแรงแรงกว่าบาปอีกฮะ
ขนาดโทรธรรมดายังโทรไม่ได้
เออดูดิก็เป็นอีกหนึ่งพิธีผมเชื่อว่าพิธีแบบนี้ คนไทยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเรามีความเชื่อความศรัทธาและความเคารพในองค์พญานาคแล้วเราทำละครเรื่องแม่โขงซึ่งเกี่ยวกับท่านโดยตรงอยู่แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิ่งที่มนุษย์อย่างเรา กระทำได้กับเทพ
ทุกครั้งที่ผมไหว้เนี่ยผมก็จะแบบแผ่บุญบารมีที่เราที่เราสามารถที่จะ ที่จะทำได้แต่ว่าท่านทำไม่ได้ เราก็แผ่บุญบารมีให้กับท่านด้วยเพื่อเป็นแบบว่าเราขอพรท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกี่ยวอะไรกันนิ้งมันนี่ตาป่ะ น่าจะติดมาจากบ่วงวิมาลาแล้ว
แล้วเมื่อกี้คือแบบฟังฟังเขาด้วยแบบว่าสีรู้เลยว่าตัวเองฟังด้วยเขาด้วยสีหน้าเลื่อมใสอ่ะเป็นการบูชาพญานาคแบบโอ้โหอลังการมากถือว่าเป็นการบูชาแบบจริงจังที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเจเลย
เราก็ขอให้ละครเราปังๆดังๆครับผม
เอางี้ได้สี่เลี้ยงได้ห้า เลี้ยงบวกอะไรอย่างหนึ่งได้หกเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วมี challenge เดี๋ยวมีพระเอกสองคนก็ทำให้อุบไว้ก่อน เป็นไงงงเลยเด้ <laughs> นะ
ก็ฝากละครแม่โขงนะครับผมกำลังสนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมใครที่ชอบดูบู๊มันๆคุณได้ดูต่อจากนี้เยอะมากครับใครที่ชอบ ซี จี ที่คุณได้ดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวมีพญานาคไม่ใช่แค่องค์เดียวนะฮะเดี๋ยวมีสององค์ให้คุณดูด้วยนะครับผมใครที่ชอบความรักนะครับผมต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าความรักของพวกเราจะเป็นยังไงนะครับผมรับรองครับว่าครบรสแน่นอนครับแม่โขงทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา สองทุ่มสี่สิบ ฝากด้วยครับ
คืนวันพรุ่งนี้ติดตามชมละครแม่โขงกันต่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ส่วนหนุ่มหมูภูสนะช่วงนี้แฟนๆได้ดูผลงานละครจัดเต็มต่อเนื่องสองเรื่องเลยค่ะละครก่อนข่าวพักข้ามมนตราฟ้าฟื้นกับบทนะคุณออกอากาศให้ชมมาสักพักกระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆการผจญภัยในป่าหมอกมีอีกหลายเรื่องราวให้ลุ้นรวมทั้ง ซี จี ที่แฟนๆชื่นชอบและอีกเรื่องที่กำลังเข้มข้นเช่นกันอย่างแม่โขงเรื่องนี้หมูรับบทวิสายเรื่อง ซี จี ก็เป็นที่พูดถึงไม่หยุดค่ะโดยเฉพาะเมื่อพญานาคปรากฏตัวดูยิ่งใหญ่น่าเกรงขามมากๆงานนี้สาวเจด้าสรัญญาเลยต้องขอแวะมาแซวความฮอตของหนุ่มหมูซะหน่อยค่ะ
นี่เจอแบบ
จับสิ จับ
เดี๋ยวเป็นไง
ร้อนไหม
คืออะไร
คนมันฮอต คนมันฮอต
อ๋อ คือเห็นหน้าคุณก็คือ
เอาผมเข้าเย็นด้วย
ทั้งเย็นทั้งกลางคืนเลยนะแต่คือที่อย่างหนึ่งที่มีเหมือนกันก็คืออยู่ในป่าเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องครับ ผมอยู่ป่าสองเรื่องเลย
เออเลิศนะอันเนี้ย
เออเลิศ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 แต่สิ่งที่ยากเนี่ยคืออะไรรู้ไหมถ่ายพร้อมกัน
คือว่าลูก คือเออเป็นยังไง อืม
แล้วก็ ซี จี ทั้งสองเรื่องเลย บางวันต้องมี บางวันก็มีสับสนนะ
อืม
พอไปถ่ายอีกเรื่อง วันนี้เป็นใครวะ
เออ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 
อ๋อ โอเค มาตั้งสติได้แล้วครับ
เพราะว่าโทนก็แบบป่าๆเหมือนกันเนาะคล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่โทนก็ป่าๆเหมือนกัน แล้วก็ต้องเล่นกับ ซี จี เหมือนกันก็ต้องจินตนาการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ภาพสวยทั้งสองเรื่องนะดูอยู่แอบดูอยู่แอบดูอยู่แอบดูอยู่
ใช่ภาพสวยสองเรื่องเลย
แฟนๆของหมูภูสนะให้กำลังใจได้ทั้งมนตราฟ้าฟื้นและแม่โขงเลยนะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะกลับมาช่วงนี้ยังมีความสนุกให้รอชมกันอีกเพียบเลยค่ะ
มาที่ละครเสาร์ห้าคืนนี้หนุ่มๆต้องรวมตัวรวมพลังกันอีกครั้งเพื่อสู้กับกลุ่มคนร้ายจากจาก้าที่จับสาวๆไปเป็นตัวประกันยิ่งเข้าใกล้ดินแดนจาก้ามากเท่าไหร่อันตรายก็ยิ่งทวีคูณมากเท่านั้นนะคะงานนี้ชาวแก๊งเลยต้องกระจัดกระจายกันไปทำภารกิจส่วนทีมนี้ดูจะเจอด่านยากสุดโดนัทภัทรพลบอสชนะกันเกรซพลเนยประภาดาและการเมนิสาเพราะคนร้ายมากันเยอะแต่ละคนสู้ด้วยท่าไม้ตายของตัวเองยกเว้นบอสนี่แหละค่ะท่านี้ไม่น่าใช่ท่าไม้ตายแต่ก็ทำเอาคนร้ายถึงกับไปไม่เป็นเลยล่ะค่ะ
ผมแข็งสู้เขาไม่ได้ ผมก็ต้องมี movement อื่น อ่า นี่แบบ เราจะเรียกมันว่าอะไร
ด้วยความที่เป็น character ของไอยอดอะไรเงี้ยครับผม
อ่าใช่ เป็นนักร้องเรื่อง movement การสู้เนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้เราก็จะใช้ไหวพริบนิดหนึ่งอ่าไม่จิ้มตาก็ต้องบีบจุดยุทธศาสตร์อ่า
จริงๆแล้วตัวกริ่งมันก็แบบเน้นความคล่องตัวมากกว่าประมาณนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าทำได้ทุกท่าอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะใส่ท่าไหนมาให้ ใช่ครับ อืม
ก็จะได้เห็นการบู๊แบบนะ ผู้หญิงก็มาบู๊เหมือนกัน แล้วก็ผู้ชายก็มาบู๊ด้วยรับรองว่าสนุกแล้วก็มันแน่นอนค่ะ
อีกสักครู่จบเส้นทางบันเทิงรอดูเสาห้ากันต่อเลยนะคะ อีกหนึ่งความน่ารักที่ประทับใจหนุ่มออฟชนะพลมาตลอดคือทุกๆวันคล้ายวันเกิดก็จะมีพี่ๆน้องๆแฟนคลับมาร่วมทำบุญกันแบบนี้ทุกปีค่ะออฟบอกว่าบางคนมาไกลจากจังหวัดเชียงใหม่ลพบุรีและหลายคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เพิ่งเข้าวงการซึ่งช่วงแรกๆที่เพิ่งถ่ายทำละครก็มีไปให้กำลังใจถึงกองถ่ายและรอกลับบ้านพร้อมกันตอนเช้าเลยก็มีค่ะ
เหมือนความตั้งใจผมทุกปีอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ได้มาร่วมกับพี่ๆเขาเขาก็อยากร่วมทำบุญกับเราบางคนนี่อยู่ตั้งแต่แบบ ยังเรียนอยู่จนแบบทำงานอะไรเงี้ยคือเยอะ
ชอบพี่ออฟมาตั้งแต่สิบสามสิบสี่ได้
ไม่ต้องพูดเรื่องอายุ
ใช่ <laughs> ตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดแบบชอบพี่คนนี้มากแบบอยากจะมาเจอจนเราได้มาเรียนที่กรุงเทพแล้วถึงได้แบบมาเจอพี่ออฟค่ะแล้วก็ติดตามมาตลอดค่ะ
ถ่ายละครไปนั่งเฝ้าตั้งแต่เช้ากองเลิกตีสี่กลับตีสี่พร้อมผมพรุ่งนี้เช้าทำงานนี่หลายหลายคนอยู่ในเหตุการณ์หมดเลยคือแก๊งเนี่ยผมบอกเลย คือไม่ว่าจะมี generation ใหม่ๆเข้ามาในรุ่นใหม่ๆน้องๆเข้ามาแฟนคลับใหม่ๆเข้ามาแต่พี่ๆเขาเนี่ยในใน gen ตั้งแต่รุ่นแรกเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นจุดหนึ่งที่ เอ่อเป็นบ้านที่คอยเปิดประตูรับแฟนคลับใหม่ๆของผมเข้ามา
ส่วนช่อง เจ็ด HD ก็นำมากระรองเค้กน่ารักน่ารักส่งถึงมือให้ออฟเรียบร้อยและสำหรับผลงานละครเรื่องใหม่ฟ้าพยับก็เตรียมเปิดกล้องเร็วๆนี้ค่ะ
ที่กำลังเตรียมตัวจะเปิดกล้องก็น่าจะถูกใจเพราะผมค่อนข้างเตรียมเดินเพี้ยนๆอยู่ช่วงนี้ขี่ม้าเยอะ ขี่ม้าสองชั่วโมงเดินเพี้ยนเลย แต่ถือว่าผมตั้งใจนะผมผมพยายามทำให้มันดีที่สุดฝึกฝนให้มันดีที่สุดซึ่งจะไปใช้ในละครมากน้อยแค่ไหนแต่ สิ่งที่ผมเรียนมาผมจะเอาไปใช้ให้ได้ดีที่สุด
หมดเวลาของรายการเส้นทางบันเทิงแล้วค่ะพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามละครเรื่องแม่โขงนะคะวันนี้เจด้าต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ